แฟนคลับ Official
Shall we talk about it? You call me a friend. Shall we talk about it? You call me
โอเคครับทุกคนก็ทำงานที่เดิมนะครับผมแต่ว่า อะไรมันเปลี่ยนไปวะทุกคนทุกคนว่าอะไรมันแปลกๆไปวะทำไมข้างบนเป็นสีเขียวอะใครมาซื้อบริษัทอะหรือทำไมข้างบนเป็นสีเขียววะทุกคนเอ้ยนะมีใครนั่งอยู่ด้วยอะเอ้ยใครมิโตะเหรอหัวชมพูหรือไอ้ตังวะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะแต่ว่าอะไรวะเนี่ยเอ้าทำไมปิดอะเข้าไปไม่ได้อะอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขียนอะไรวะปิดปรับปรุงเจอกันปีหน้าไปสมัครบริษัทใหม่ก่อนเลยอะไรเนี่ยจริงๆปิดไปเลยอีจากดิดเหยินฮะดิดเหยิน
What the fuck?
เอ้ยเสียงใครวะเสียงจากป้ายเหรอ <laughs> อยากติดคุงเอาให้ปิดบริษัทเหรอโอ้โหแม่งหนีกูนี่หว่าเฮ้ยโอ้โห งานก็คือเราก็ได้ตังค์ครับแล้วเขาคงหนีไปแล้วครับทุกคนโอ้ยแล้วเราจะสมัครบริษัทที่ไหนอะร้านไอโต้ร้านไอโต้เราไปทำร้านไอโต้ไหมหรือว่าไงดีวะร้านไอโต้มันจะรับคนอยู่ไหมเนี่ย <laughs> คือคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าโต้ไม่อยู่เลยหรือว่าโต้สมัครบริษัทใหม่วะทุกคนผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแน่เลยนะครับ
อะไรครับผมเอาลูกค้าสวัสดีครับ ครับเราได้ดีครับคุณยอดโอ้โหไม่ได้มานาน
เอ้า ผมมาสมัครได้ไหมเนี่ยหรือว่าคนเต็มแล้ว
สมัครไปสมัครบริษัทใหม่เลยครับผม
<laughs> บริษัทใหม่ไหนอะ
ข้างบนครับข้างบน
ข้างบน <laughs> เขียวเลยนะ
ครับผมไปครับผมบ๊ายบายครับ
เขียวมันคืออะไรวะอย่าบอกนาฬิกาน่ะเอ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง เดี๋ยวดิเอาเฮ้ยทำไมเปิดประตูอย่างเงี้ยอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋ออันนี้คุณแปลกๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเทียบแป๊บนึงนะ อุ้ยอะไรเนี่ย
คนต่อไปเชิญเข้ามาครับ
ไม่ใช่มึงที่ต้องเรียกเว้ยไอ้
เอ้ย
ไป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 เรียกเข้ามา
เทคสองเทคสอง
อันนี้คุณมาทำอะไรครับเนี่ยสมัครงานเหรอ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
นี่พวกคุณมาสมัครงานกันใช่ไหมครับ
เอาถ้าเกิดกูไม่มาสมัครงานแล้วกูจะมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ไงครับ
ครับผม
ครับโอเคครับใครพร้อมคนต่อไปเชิญได้เลยนะครับ
ไปครับผมเบบี
ได้ครับ
เอ้ยคุณมิโตะ
ใช่ครับใช่
อ๋อใช่ครับใช่อะไรกูไม่
<laughs>
ฮะอะไรอะ
ผมอยากจะมาสมัครตำแหน่งประธานบริษัทครับ
ไม่ว่างครับกูไล่มึงออกไปเลยครับออกจากบริษัทกูไป
เชิญออกเลยนะครับ
กูหนีไปเป็นพนักงานเซเว่นก็ได้
เชิญออกเลยครับ
เอาคุณทำไมเป็นอย่างเงี้ยเขารับคุณแล้วเหรอใส่เสื้อสีเขียวยูนิฟอร์มบริษัทเหรอ
ไม่รับ ไม่รับไปพนักงานเซเว่น
เออ
อย่าลีลาครับคนต่อไปเชิญได้เลยครับผม
ครับ
เอ้ย
สวัสดีครับผมเอ็มครับ
อะไรนะชื่อเลยนะขอใหม่
ชื่ออะไรนะครับ
เอ็มครับผม
โอเอ็มเหรอครับ สมัครตำแหน่งอะไรครับ
อ๋อผมจะมาเป็นเด็กบาร์โค้ดครับ
เป็นอะไรนะ
เด็กบาร์ครับชงพวกชงครับ
เรารับสมัครตำแหน่งนี้ด้วยแหละครับท่านประธาน
ไม่รับครับไล่มันออกไปไป
เอาเฮ้ยเฮ้ย เออ
เอาคนต่อไปเชิญครับ
เอาเอามันมาทีหลังกูมันเข้าไปก่อนกูได้ไงวะ
แซงคิวแม่งเลย
สวัสดีครับ อุ้ย รับมาสมัครตำแหน่งอะไรครับ
อมเลยค่ะส่วนตัวค่ะ
อุ้ยเอ้ยวันนี้ว่ามีเลขาผู้ชายเหรอครับไม่เป็นไรครับไปครับไปเลยไม่รับผู้หญิงครับบริษัทนี้รับแต่ผู้ชายครับ
เกย์ด้วยว่ะไอ้สัตว์
อ้าว
<laughs> อะไรกันวะ
เอาคุณหัวแดงเชิญครับ
เออโอเคครับผมเชิญครับได้ครับผม
ไปครับมึงออกไปเลยครับถ้าไปงั้นอ่ะ
เชิญเข้ามาครับไม่ใช่เชิญออกครับ
อ๋อโอเคส
มาสมัครนะ
วัสดีครับโอ้ยหน้าคุ้นๆทำไมประธานคุณหน้าคุ้นๆจังเลยวะ
เอ้ยสวัสดีครับ
ก็อย่างที่คุณคิดนั่นแหละครับ
<laughs> ประเด็นคือคุณหน้าคุ้นๆเนี่ยครับ <laughs> ไม่เปิด
ก็อย่างที่คุณคิดอีกรอบนะครับ
เราไม่เปิดบริษัทข้างล่างเลยครับ
อ๋อพอดีบริษัทข้างล่างมันพังนิดหน่อยครับ
อ๋อ
ก็เลยเปิดบริษัทใหม่ครับ
แล้วอันนี้
ที่ชื่อว่าแฟนเกมสตูดิโอครับ
อ๋อ เออ คือผมคุยกับประธานไม่รู้เรื่องครับคือคอมมันบังอะมองไม่เห็น
Sorry ครับ sorry ครับ
อ๋อ
โอ้โหเอ้ยเอา
โอเคครับ
ครับผมว่าไงครับ
ฮะ
ผมใส่สูทอยู่ว่าไงครับว่าไงครับว่า
อ๋อเออว่าไงครับคือแต่คือเขาต้องถามผมเนี่ยครับ <laughs> หรือว่าไง
เฮ้ยเบาๆเลยคำหยาบเว้ยคนตัด
คุณ เอาท่านประธานท่านก็สัมภาษณ์ไปสิ
เออ
อ๋อชื่ออะไรครับน่ารักจังจีบได้ไหม
อะไรอะคุณ
อืม อืมอืม
อ๋อไม่ใช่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 เออชื่ออะไรครับ
เกย์ ชื่อบอสครับ
ที่มันขายรหัสไก่ตันเบคอนช็อปป่าวะ ใช่ไหมเลขา
No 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 ในรีซูเม่มันเขียนว่าชื่อยอดยอดไม่พอยอดเหยินด้วย
เอาเดี๋ยวคุณยอดเหยินครับว่าไง เออมันสมัครตำแหน่งแล้วครับเนี่ย
เอาก็คุณรับตำแหน่งอะไรกูก็สมัครตำแหน่งนั้นนะครับ
เออตอนนี้ทางเรารับตำแหน่ง
แฟนท่านประธานครับ
เอ้ยเดี๋ยวกูได้ครับได้เหมือนกันครับรับมีตำแหน่งว่างอีกอันหนึ่งครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับคนเป็นนายหน้าของเบคอนช็อปครับผม
อะไรครับ อะไรมึงจะเบคอนช็อปอย่างเดียวเลยอะไร ขายอะไรเนี่ยเบคอนช็อป
คุณต้องมาเป็นนายหน้าของเบคอนช็อปขายรหัส Roblox ครับ
อ๋อโอเคอ่า
แมทเพชร10ครับผม
เอ้ยพอแล้วพอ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 เอาเรื่องเฮ้ย
เอ้ย
สนใจเข้าสมัครไหมครับผม
เออเอามีตำแหน่งอย่างอื่นไหม
ตัดต่อแล้วก็เป็นผัวเลขาท่านประธานครับ
เอาตัดต่อครับตัดต่อ
อ๋อตัดต่อเอ้ยตัดต่อเต็มแล้วครับลืมดูเหลือตำแหน่งเดียวครับเป็นตำแหน่งผัวของ
เอ้ย
แฟนท่านประธาน
เลขาผมเองครับ
เฮ้ยไม่
เออ
เออ
ผัวของท่านประธานครับตำแหน่ง
แล้วใครคือท่านประธานครับไม่ใช่คุณใช่ไหม
ครับผม
ท่านประธานคือหัวเขียว
ครับผมผมเป็นท่านประธานนี่ครับว่าไงครับ
ออกไงดีวะงานก็ไม่มีเอองั้นไว้ก่อนก็ได้ครับ
อุ้ยแต่คุณได้เดือนละ200,000เลยนะ
แล้วแต่ฮะ
200,000เลยเหรอ
ใช่200,000
เอา 500,000ได้ไหม
มากกว่า เอ้ยอันนี้มันมากกว่าที่ทำงานเก่าทั้ง 4 เท่าเลยนะคุณ
แต่ถ้าจบไปผมว่าตูด แต่ถ้าจบไปผมว่าตูดผมน่าจะโบนะครับ
<laughs> อะไรนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วพูดลอยๆเฉยๆครับ
เออ อ๋อก็คือให้ไปเป็นแม่บ้านว่างั้นเถอะพ่อบ้าน
ได้หมดครับอุ้ยหมาแม่งซี่กันอยู่
เออ เออใช่ท่านประธานเรามีตำแหน่งพ่อบ้านอีกตำแหน่งหนึ่งนี่หว่า
ตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งทำความสะอาดไง
เออตำแหน่งความสะอาดไปครับไปกลับบ้านไปเลยครับเดี๋ยว ผมให้ตำแหน่งบ้านไปนะครับ
ตำแหน่งบ้านคืออะไรวะ
ไป
ทำความสะอาด
อ๋อพิกัดบ้านก็งงตำแหน่งบ้านคืออะไร
standby พิกัดบ้านนะครับเอาไปครับ
ไม่ได้ไปดูงานด้วยแค่นั้นเอง
บ้าน อ๋อบ้านไหนมีต้นอ้อยนะบ้านครับผมบ้านผมเองไปเลขา
คุณนะพาผมไปสิ
ขี่รถหน่อย
แป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งลงมานะ
โอเคครับ
แป๊บนึงจะมีเสียงตึ๊กแป๊กตึ๊กแป๊กมันคือเสียงก่อสร้างนะครับ
คุณครับคุณครับ
อ๋อ
คุณครับหันหลังไปก่อนนะผมขอเปลี่ยนชุดก่อน
โอเคครับลงมาได้เลยครับ
หลังครับโอเคครับลงได้ยังครับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
อ๋อโอเคครับลงครับผม
นี่ครับรถอยู่นี่ครับลงมาครับลงมา
โอเคขึ้นครับ
ท่านประธาน
ท่านประธานไปไหนอ่ะ
เออไม่ได้แต่งตัวอยู่ข้างบนแป๊บนึงดิ
เร็วดิท่านประธาน
เอ้ยคุณแล้วคนไหนขึ้นมาอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยคุณคือใครอ่ะ
อะไรวะ
ไปครับ
อะไร
อันนี้เป็นการทดลองงานนะครับ
โอ้ย
ครับผมโอเคครับทดลองงาน
ทำไมกูต้องมานั่งใกล้หัวแดงด้วยเนี่ย
จอดครับลงครับลง
ลงครับ
สถานที่คุ้น
เอ้ยทำไมมันมีที่เดียวเลยวะเอ๊ะเดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยอดสวัสดีครับคุณยอด
เอ้า ครับ
ๆสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ <laughs> เอาพอดีผมมาทดลองงานกับคุณประธานบริษัทคนใหม่ครับ
ครับผมขึ้นไปสิรอ
ด้วย
เอาเฮ้ย
ใช่ครับคุณครับขึ้นมาขึ้นมา
รีบขึ้นมาเดี๋ยวคำหยาบมันเยอะขึ้นมาไอเวนขึ้นมาขึ้น
<laughs>
นี่คือคอนโดของผมเองนะครับ คุณต้องทำความสะอาดให้ทั้งหมดคอนโดนี้ให้สะอาดนะครับ
อ่า ทั้งหมดคอนโด
อย่างแรกครับลองไปล้างโถขี้ให้ผมก่อนครับ
<laughs> เดี๋ยวทำไมต้องห้องขวาอีกแล้วอ่ะ
ทำลายโถขี้ให้ผมก่อนครับ
โอ้โห โถขี้ตั้งแต่คลิปไหนเนี่ย
ครับเดี๋ยวท่านประธานจะมาเช็คงานอีก2 ชั่วโมงนะครับ
มีอุปกรณ์ไหม
ไม่มีครับทำมือครับ
ไม่มีครับ
ทำมือ
ใช่ครับพนักงานบริษัทนี้ต้องแข็งแรงครับ
โอเคครับได้เลยครับผมจัดการแป๊บนึงครับ
ไป
เจอกันนะครับ
2 ชั่วโมงทำเสร็จไหมวะทุกคน
ในตู้ในตู้ในตู้ ในตู้มี
ในตู้เลยวะ ในตู้มีของ เอ้ย
อะไรพี่บอสพี่ไปเดี๋ยวครับพี่บอสพี่ไปครับพี่บอสพี่บอสครับไปครับไปครับ
อะไรมึงเป็นใครเนี่ย
ผมตักเก็บไว้ไว้ดีครับ
ไปไกลเลย
เอ้า มาช่วยงานแจ๊บไป
งั้นช่วยทุบหน่อยช่วยทุบหน่อยนึง
ไม่เอาอะโทคีไม่ชอบ
วะเอ้ยลืมอีกแล้ว เฮ้ยมันทำอะไรอีกอะเอาเฮ้ยมิโตะทำอะไรน่ะ ไม่สั่งงานเหรอ
ผมพักที่นี่ครับผมพักที่นี่
อ๋อเอาสนใจมาทำด้วยกันไหมไหนไปด้วยกันเอาเฮ้ยเสร็จพอดีเลยวะ
เอ้าทำด้วยกันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวนอนรอแล้วกันเฮ้ยลืมมันต้องทำที่อื่นอีก
เฮ้ยเดี๋ยวครับไม่เป็นแล้ว
เดี๋ยวผมพูดว่านอนรอคุณมาเลยอะ
เออไปครับเสร็จแล้วครับผมทำความสะอาดช่องที่เหลือหมดแล้วครับ
อ๋อคือผม
ให้เลขาผมทำไปแล้ว
เอาไหนอะอ๋อโอเคครับคือผมผ่านงานใช่ไหมครับ
ยังครับคุณเข้าไปนอนก่อนครับ
<laughs> เดี๋ยวทำไมอ่ะ
คุณเข้าไปนอนก่อนครับเร็วๆครับ
โอเคครับอ่ะเข้ามา
เพื่อเป็นการจบคลิปอย่างสวยงาม
ไปเอาแล้วครับผมเจอครับ
เฮ้ยไอ้ตังก็ไม่ดิ
เฮ้ย
โอ้ยวุ่นวายจังเลยไปแป๊บเดียวเอง
อ๋อผมเซ็นงานแล้วครับคุณเลขาโอ้ยเยอะไปหมดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเรียกท่านประธานมาตรวจงานให้นะครับ
อ๋อโอเคครับ
ท่านประธานมาพอดีเลย
โอ้มาแล้วครับว่าไงครับผม
ผมผ่าน
ตรวจงานครับ
ครับผม
งานไหมครับเนี่ยครับ
อุ้ยอุ้ยสะอาดมากเลยอุ้ยโอเคครับผ่านครับผ่านครับ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา
วันหลังก็อย่าลืมมาซื้อกระจกมาติดให้ห้องน้ำให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วไม่งั้นคุณไม่ซื้อมาติดเกย์คุณนะครับจำไว้จบที่นี่ระวังนะครับระวังตูดโบแค่นั้นเองไปแล้ว มาเลขา
อ๋อ
เจอครับเริ่มงานพรุ่งนี้นะครับ
กลับบริษัทดีกว่า
เอ้ยเลขามันตูดผม
โอ้ย no no no
ไม่เอาครับผมไม่ชอบคนหัวฟ้าครับปกติผมชอบคนหัวแดงครับ
เอ้ยเดี๋ยวผมได้ที่สมัครงานใหม่แล้วครับทุกคน
อย่าบ่นอย่าบ่นอย่าบ่นปิดคลิปไปกูไปบริษัทกูแล้ว
โอเคครับผมได้บริษัทใหม่แล้วครับเดี๋ยวผมกลับบ้านนอนนะครับทุกคนโอเคครับบ๊ายบายครับเอ้ย
มึงติดเกมอีกกูต่อยมึงตายเลยเด็กเป็ด
เอาลืมอัด
Shall we talk about it? You call me a friend. Shall we talk about it? You call me again.